Stablecoin จุดชนวน Bitcoin พุ่งขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ดราม่ากลับมาอีกครั้งครับ จุดต้านสำคัญของตลาดอยู่ตรงไหน บวกกับกระแส AI และเรื่องราวที่ร้อนแรงของ Solana กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินในตลาดอีกครั้ง สำนักงานกำกับดูแลตลาดของจีน เปิดการสอบสวน NVIDIA CEO เจนเซ่นหวง จะสามารถรับมือกับวิกฤตนี้ได้หรือไม่ การประชุมลับที่ Capitol Hill Dogecoin ยังคงนิ่งสงบ ขณะที่การหมุนเวียนของเหรียญทางเลือกยังดำเนินไป ใครกันที่กำลังรอคิวโดดเข้ามาในสนามเป็นคนต่อไป การปรับฐานคือการพักหายใจ แต่แนวโน้มระยะยาวคือสัญญาณ MicroStrategy ลงทุนใน Bitcoin ด้วยเทคนิคการรอจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เมื่อบล็อกเชนออสเตรเลียต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก การนำคริปโตเข้าสู่การใช้งานในชีวิตประจำวัน จะสามารถกู้สถานการณ์นี้ได้หรือไม่ ใช้คริปโตสร้างมาตรฐานใหม่ให้โลก ค้นพบรหัสลับแห่งความมั่งคั่งใน 24 ชั่วโมง รวมสร้างความมั่งคั่งไปด้วยกัน วันอังคารที่ 10 ธันวาคมครับ จากรายการ BitcoinTV Thailand ผมเจฟจากช่อง BitcoinTV Thailand ครับ ได้นำเสนอข่าวสารเด่นในรอบ 24 ชั่วโมง ที่เกี่ยวกับโลกคริปโต โดยผู้สนับสนุนหลักคือ MFT Your Talent Our Capital and Dream Flying เมื่อคืนนี้ครับ Bitcoin โชว์ดราม่าหนักครับ ดิ่งลงอย่างหนักทะลุ 98,000 ดอลลาร์ ก่อนจะแตะจุดต่ำสุดที่ 95,042.91 ดอลลาร์ และหลังจากนั้นครับก็ดีดตัวกลับขึ้นไปครับมาเหนือถึง 97,000 ดอลลาร์อีกครั้ง ตามมาด้วยข้อมูลล่าสุดครับในช่วง 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการบังคับปิด position รวมมูลค่ากว่า 1.15 พันล้านดอลลาร์ โดยฝั่งผู้ซื้อครับถูกบังคับให้ปิดถึง 1.76 พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่ฝั่งผู้ขายครับถูกปิดที่ 73.595 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เรียกได้ว่าเสียงร้องโอดครวญครับดังกลบเสียงคีย์บอร์ดกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นครับนาการดิ่งลงช่วงสั้นๆ ราคาที่ 99,559 ดอลลาร์ ได้กลายเป็นฐานที่มั่นของ Bitcoin โดยมี Bitcoin สะสมอยู่ราวๆครับ 125,000 เหรียญ ในขณะเดียวกัน ช่วงราคาระหว่าง 96,000 จนถึง 98,000 ดอลลาร์ มีการรวมสะสมกว่า 120,000 เหรียญ ซึ่งอาจกลายเป็นแนวรับเหล็กที่สำคัญ ส่วนระดับราคา 101,669 ดอลลาร์ ที่มีการสะสมเพียงแค่ 44,000 เหรียญนั้น อาจกลายเป็นแนวต้านสำคัญครับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับแรงผลักดันของตลาดด้วย ว่าจะช่วยให้ราคานี้ก้าวสู่จุดสำคัญได้หรือไม่ ทิศทางของ Stablecoin ในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ขนาดรวมของตลาดพุ่งสูงไปอยู่ที่ 184,427 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มูลค่าตลาดได้เพิ่มขึ้นเป็น 3,965 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง 2.56% เมื่อเทียบกันกับสัปดาห์ก่อนหน้า โดยปกติแล้วครับการขยายปริมาณ Stablecoin มักบ่งชี้ว่าราคาจะขึ้น แต่ในปัจจุบันราคาของ Bitcoin ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ โดยยังคงมีช่องว่างในการเพิ่มขึ้นต่อไป ผู้นำคนแรกครับอย่าง USDT มีปริมาณเงินในกระเป๋าอยู่ที่ 109 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่า stablecoin อื่นๆ ถึง 4 เท่า จำนวนกระเป๋าที่ถือเงินมากกว่า 0.01 ดอลลาร์สหรัฐ มีถึง 54 ล้านใบ และส่วนแบ่งตลาดถึง 69.43% ทำให้ USDT ครับกลายเป็นเสาหลักแห่งวงการคริปโตที่มั่นคงเลย ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของ USDT จะช่วยเสริมสร้างอำนาจในการผูกขาดครับ แต่มันก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนราคาอีกด้วย ซึ่งหากมองในระยะยาวครับ มันจะมอบความมั่นคงในการต้านทานความผันผวนในอุตสาหกรรมคริปโต แต่สำหรับนักลงทุนนี่อาจเป็นสัญญาณของคลื่นกระทิงลูกใหม่ก็ได้ เมื่อกระแส AI มาถึง Solana ก็กลับมาครองตำแหน่งศูนย์กลางในวงการคริปโตอีกครั้ง ซึ่งราคาของ SOL อยู่ที่ 220 ดอลลาร์สหรัฐ มีการปรับขึ้นอย่างมีเสถียรภาพชัดเจน และในครั้งนี้สิ่งที่เป็นไพ่สำคัญจริงๆเลยก็คือ ตัวระบบนิเวศของมัน ข้อมูลแสดงให้เห็นชัดว่าในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา TVL หรือข้อมูลรวมที่ล็อกไว้ในระบบเพิ่มขึ้นถึง 618 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ Cross Chain ได้ดูดเงินเข้ามาถึง 285 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีเงินไหลเข้ามากกว่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีการไหลเข้าจาก Ethereum เข้ามา ปริมาณการรวมของการไหลเข้าของ Cross Chain มากกว่า 70% ซึ่งในเวลาเดียวกันครับ โครงการดังๆอย่าง Base เริ่มเข้ามาขอแชร์กระแสด้วยเช่นกัน เงินทุนจากหลายเชนไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่งทำให้ Solana กลายเป็นแม่เหล็กดูดเงินของวงการคริปโตไปโดยปริยาย ถึงแม้ตอนนี้ครับจะอยู่ในช่วงการเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ในเมื่อมี AI เข้ามาช่วย ราคาก็จะพุ่งขึ้นในที่สุด โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อให้เราได้มาสรุปข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโตและบล็อกเชนภายใน 24 ชั่วโมง และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการเป็นสมาชิกและเคล็ดลับความมั่งคั่งสำหรับสมาชิกทุกคนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ NVIDIA เครื่องมือสุดฮิตครับสำหรับนักขุดในวงการคริปโต การขุดเหรียญครับถ้าไม่มีประสิทธิภาพในการคำนวณที่เข้มแข็ง การขุดก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ NVIDIA ด้วยประสิทธิภาพสูงสุดในการประมวลผลแบบขนานที่ยอดเยี่ยม จึงกลายเป็นรักแท้ครับของนักขุดไปโดยปริยาย ในช่วงตลาดกระทิงปี 2017 ราคาของ Bitcoin และ Ethereum พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นักขุดต่างแห่กันซื้อ GTX 1060 ทำให้การ์ดจอขาดตลาด NVIDIA ครับจึงได้ทำการตลาดอย่างรุนแรงในปี 2018 ทำให้รายได้ทะลุ 9.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าได้กำไรอย่างมหาศาลเลยครับ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วสหรัฐได้ออกคำสั่งห้ามให้ GPU ที่มีประสิทธิภาพสูงอย่าง A100 หรือ H100 ของ NVIDIA ไม่สามารถส่งออกไปยังจีนได้ มูลค่าตลาดครับลดลงอย่างรวดเร็ว เรานักลงทุนต่างตกใจโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวครับ และวงการเทคโนโลยีก็จับตาดูเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามครับ NVIDIA ยังไม่คิดที่จะบอกลา โดยออก GPU รุ่นใหม่ครับเป็น A800 และ H800 ซึ่งให้เป็นทางเลือกที่สอดคล้องนะครับกับข้อกำหนดเพื่อให้รักษาลูกค้าชาวจีนเอาไว้ และเมื่อไม่นานมานี้ NVIDIA ก็ถูกหน่วยงานกำกับดูแลกลางของจีนนะครับจับตามองและคอยติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
近日，因英伟达公司涉嫌违反《中华人民共和国反垄断法》及市场监管总局关于附加限制性条件批准英伟达公司收购麦洛斯科技有限公司股权案反垄断审查决定的公告，市场监管总局依法对英伟达公司开展立案调查。
หลังจากที่มีการประกาศข่าวออกมา หุ้นของ NVIDIA ในตลาดหุ้นสหรัฐ ก็ได้ปรับตัวลดลงกว่า 2%ในการซื้อขายก่อนเปิดตลาด และปิดที่ 138.81 ดอลลาร์ในวันที่ 10 ธันวาคม ลดลง 2.55%ท่ามกลางการสอบสวนจากหน่วยงานกำกับดูแลของจีน ทาง NVIDIA กล่าวว่า พวกเขาจะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลของจีนอย่างเต็มที่ และพร้อมที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัท ซึ่งบริษัทก็ได้เน้นย้ำว่าความสำเร็จของพวกเขามาจากความสามารถของผลิตภัณฑ์ และมุ่งมั่นที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในแต่ละภูมิภาค โดยปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาทั้งหมด
แม้ว่าในขณะนี้รายละเอียดการสอบสวนจะยังไม่ได้รับการเปิดเผย แต่ตลาดเริ่มให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้ และมองว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับการขยายตัวทั่วโลกของ NVIDIA หากมีการยืนยันครับว่า NVIDIA มีการผูกขาดจริง ไม่เพียงแต่ต้องจ่ายค่าปรับจำนวนมาก แต่ยังต้องวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจใหม่ในประเทศจีน ซึ่งจะทำให้เส้นทางในจีนยากลำบากมากยิ่งขึ้น
ผลประกอบการของ NVIDIA ในไตรมาสที่ 3 ในปี 2024 แสดงให้เห็นถึงรายได้ 35,100 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 94%เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งทำให้เกินความคาดหมายของนักวิเคราะห์ที่คาดการไว้ที่ 33,250 ล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิก็พุ่งขึ้นไปที่ 19,310 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 109%ทำให้เกิดความคาดหวังที่ 16,930 ล้านดอลลาร์ เงียบไปเลยทีเดียว สำหรับไตรมาสที่ 4 NVIDIA ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 37,500 ล้านดอลลาร์ พร้อมให้ขอบเขตความผิดพลาดเล็กน้อยที่ 2%ด้าน CEO เจ้าเก่าเจนเซ่นฮวง ยังมั่นใจอย่างเต็มที่ ในยุค AI นี้ NVIDIA นั้นยังโดดเด่นและเป็นผู้นำ และมีความต้องการในอนาคตที่จะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งแน่นอน
แม้ว่าในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ NVIDIA จะทำกำไรได้อย่างมหาศาลถึง 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่แม้จะมีค่าปรับถึง 7,800 ล้านดอลลาร์ ก็ยังสามารถรับมือได้ แต่หากอ้างอิงจากค่าปรับสูงสุดในอดีต คดีต่อต้านการผูกขาดในประเทศจีนที่ 830 ล้านดอลลาร์ ค่าปรับสำหรับ NVIDIA คาดว่าน่าจะไม่เกิน 1,310 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า NVIDIA อาจจะยกเลิกตลาดที่จีน และการสอบสวนครั้งนี้อาจทำให้ข่าวลือนั้นกลายเป็นความจริง ปัจจุบันครับตลาดชิป AI ถูก NVIDIA ครอบครองอย่างชัดเจน แต่ก็มีบริษัทชิปไม่กี่แห่งที่สามารถทัดเทียมในระดับเดียวกันได้ และทุกคนคิดว่ายังไงครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลย ช่วงเวลาทำเงินของตลาดคริปโตเคอเรนซีได้มาถึงแล้ว หลังจากที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งได้ 1 เดือน ตลาดคริปโตก็ระเบิดตัวขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เหรียญใน 100 อันดับแรกตามมูลค่าตลาดครึ่งหนึ่ง มีการเพิ่มขึ้นมากกว่า 100%และการเพิ่มขึ้นแบบที่ 2 เท่าต่อหลายวันเป็นเรื่องปกติ ตลาดได้เริ่มเข้าสู่ฤดูแห่งการเฉลิมฉลองของออ t คอยอย่างเป็นทางการ เมื่อเปิดดูกราฟรายปีของเหรียญใดเหรียญหนึ่ง วันที่ 6 พฤศจิกายนเหมือนจะเป็นการทำเครื่องหมายไว้ กลายเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดไปเลยครับสำหรับนักลงทุนการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้ ถือเป็นการตัดสินใจที่ดี แต่ท่ามกลางกระแสอันร้อนแรงนี้ เหรียญไหนกันล่ะที่จะกลายเป็นผู้เล่นในมุมที่ถูกลืม
ข้อมูลจากการสำรวจแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ตลาดคริปโตเคอเรนซีได้จัดฉากเดือนแห่งการทำเงินอย่างบ้าคลั่ง ใน 100 อันดับแรก เหรียญตามมูลค่าตลาด 55%มีการเพิ่มขึ้นถึง 100%และ 84%ที่เกิน 50% 97%ที่เกิน 30%โดยเหรียญที่มีการลดลงมีเพียง BNB 24% XMR 24%และ Popcat 1.56% เท่านั้นที่ตกหล่น ส่วนเหรียญในอันดับที่ 100 ถึง 200 นั้นก็ไม่ยอมแพ้ มี 39%ที่เพิ่มขึ้นเกิน 100%และ 87%เพิ่มขึ้นเกิน 30%ใน 1 เดือนนี้ตลาดคริปโตดูเหมือนจะกลายเป็นสวรรค์ที่สามารถเก็บเงินได้โดยไม่ต้องกระพริบตาเลยทีเดียว
ในระยะเวลาเพียงเดือนเดียว การวิ่งตามวงจรของตลาดในวงการคริปโตได้ใกล้จบลงแล้ว แต่บางกลุ่มยังคงอยู่บนม้านั่งสำรอง เช่น Bitcoin TON และเกม Web3 และโซเชียลมีเดีย เหรียญหลักๆในกลุ่มเหล่านี้ดูเหมือนจะชะลอตัวในช่วงฤดูกาลของออ t คอยครั้งนี้ แต่บางทีอาจจะเป็นสัญญาณที่ยังไม่ถึงเวลาของพวกเขา และซ่อนโอกาสเชิงโครงสร้างอยู่ในนั้น ต้องระวังว่าฤดูกาลของออ t คอยมีเงินทุนจำกัด ยิ่งมีชีวิตชีวามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจบลงได้เร็วเท่านั้น หากในอีก 1 หรือ 2 สัปดาห์ข้างหน้า Bitcoin และ Ethereum ยังไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากตลาดแล้วก็ได้ แม้แต่ Dogecoin ที่เป็นเหรียญอันดับหนึ่งในบรรดา Altcoin ทั้งหลาย ก็ยังคงเงียบสงบในกระแสนี้เช่นกัน
วันที่ 10 ธันวาคม Dogecoin ปรับตัวขึ้นเล็กน้อย โดยราคาหยุดอยู่ที่ 0.39279 ดอลลาร์ โดยระหว่างวันราคาสูงสุดทะลุ 0.45 ดอลลาร์ และปริมาณการขายสูงถึง 8.665 พันล้านดอลลาร์ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม อีลอน มัสก์ร่วมมือกับวิเวก รามาสวามี นำหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือ DOGE เข้าพบที่ Capitol Hill พร้อมกับสมาชิกของพรรครีพับลิกในการประชุมแบบปิด นี่เป็นเหตุการณ์ที่ดึงดูดความน่าสนใจมากมาย แต่ราคาของ Dogecoin กลับไม่ได้พุ่งขึ้นตามกระแสสักเท่าไหร่
Dogecoin มีลักษณะเด่นที่ขับเคลื่อนโดยสื่อสังคมอยู่เสมอ โดยเมื่ออารมณ์ตลาดเปลี่ยนทิศ มักจะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกพร้อมที่จะปะทุขึ้นมา นักลงทุนจำเป็นต้องคิดตามการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของสื่อสังคมอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของบุคคลสำคัญ เช่นอีลอน มัสก์ซึ่งอาจจะเป็นตัวเร่งให้ Dogecoin กลับมามีแรงผลักดันอีกครั้ง ในช่องคอมเมนต์มีหลายคนที่คาดการไว้ว่า Dogecoin จะทำราคาขึ้นไปเกิน 1 ดอลลาร์ และบางคนทำนายว่าจะสูงถึง 6 ถึง 7 ดอลลาร์เลยในระยะเวลา ในระยะเวลาระหว่างการถ่ายทอดสด ผมก็ได้คำนวณให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ถ้าเราเฉลี่ยออกมา Dogecoin จะไปถึง 3 ดอลลาร์ เครื่องขุด Dogecoin 1 เครื่องใน 2 เดือนก็จะคืนทุนแล้ว การลงทุน 0.36 ดอลลาร์ จะสามารถทำกำไรได้ 22.8 ดอลลาร์ และนี่คงจะกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการคริปโตอย่างแน่นอน แต่ก็ยังต้องเตือนทุกคนว่าตลาดลงทุนมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ต้องจับจังหวะและเป็นสิ่งสำคัญ แต่การดำเนินการอย่างรอบคอบคือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราชนะได้ในท้ายที่สุดนะครับ เมื่อคืนนี้ Bitcoin ทำราคาหุ้นเหมือนพานักลงทุนไปขึ้นรถไฟเหาะตีลังกา เริ่มจากการทำลายสถิติสูงสุดที่ 100,000 ดอลลาร์ ก่อนจะลดลงมาอย่างรวดเร็วในช่วง 11 โมง ลงไปที่ 98,000 ดอลลาร์ และในช่วงเช้าก็เกิดการดิ่งลงอย่างรุนแรงครับ โดยตกลงไปต่ำสุดอยู่ที่ 94,150 ดอลลาร์ ลดลงมามากถึง 6.25% ในตอนนี้ Bitcoin ได้กลับขึ้นมาคงตัวในระดับประมาณ 97,000 ดอลลาร์ การกระทำสถิติสูงสุดใหม่นี้ที่ 100,000 ดอลลาร์ทำให้ผู้คนที่สนับสนุน Bitcoin มั่นใจเต็มที่ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบ Bitcoin ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ เพราะตลาดนี้เชื่อว่าราคาคือความจริง และมักจะไม่ให้โอกาสในการวิพากษ์วิจารณ์มากนัก
ปีเตอร์ชิฟนักวิจารณ์ทองคำผู้มีชื่อเสียงยังคงโจมตี Bitcoin อย่างต่อเนื่อง แต่คราวนี้เขายกระดับคำวิจารณ์ไปถึงขั้นที่บอกว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ และกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งไปแล้ว แต่ไมเคิลเซเลอร์ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy กลับแสดงออกด้วยการกระทำที่สวนทางกับเขา เมื่อ Bitcoin เกิดการปรับตัวลดลง และเซเลอร์ก็ไม่รอช้าที่จะทุ่ม 2.1 พันล้านดอลลาร์ ซื้อ Bitcoin 21,550 เหรียญที่ราคาเฉลี่ย 98,783 ดอลลาร์ อีกทั้งผลตอบแทนจากการลงทุนของ MicroStrategy ในไตรมาสนี้สูงถึง 43.2%และตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันกำไรเพิ่มขึ้นมากถึง 68.7%ดูเหมือนว่าการวิจารณ์ Bitcoin กับการซื้อ Bitcoin นั้นเป็นภาพที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
You have to have economic empowerment if you're going to achieve whatever you want in life. And to be economically empowered, you have to be on a network that won't freeze you or censor you. And you got to have an asset that nobody else can debase. No corporation can screw up. No country can screw up, and that's what Bitcoin represents.
MicroStrategy ได้เพิ่มการลงทุนใน Bitcoin ติดต่อกันเป็นเวลา 5 สัปดาห์ โดยไม่สนใจว่ามันจะลงจากระดับ 100,000 ดอลลาร์ไปสู่ความพ่ายแพ้เลย ซึ่งการปรับตัวลดลงเป็นแค่ช่วงเวลาพักหายใจ ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นสูงอีกครั้ง ในปัจจุบันแนวรับในกราฟรายสัปดาห์อยู่ที่ 97,150 ดอลลาร์ ส่วนสัญญาณในกราฟรายวันยังไม่ชัดเจน ดังนั้นเราควรหยุดรอและไม่รีบร้อนจนเกินไป จนกว่าจะมั่นใจว่าตลาดคือเจ้านาย ความผิดพลาดของเรา เราต้องหาสาเหตุด้วยตัวเอง อย่าไปทำให้กำไรบินหนีไป การลงทุนไม่จำเป็นต้องฉลาดเกินไป แต่ตามเทรนด์เมื่อมันมา หากไม่มีเทรนด์ก็แค่รอให้ถึงเวลา แล้วค่อยกระโดดเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม การได้และการเสียทั้งหมดขึ้นอยู่กับความอดทนและจังหวะเวลาเป็นสำคัญ คุณอยากใช้สกุลเงินดิจิตอลให้สะดวกเหมือนกับเงินทั่วไปไหม Mastercard กล่าวว่าจัดให้แล้วครับเช้านี้มีข่าวว่า Floki และ Mastercard ได้ร่วมกันร่วมมือเปิดการ์ดเดบิตคริปโต 13 รายการในยุโรป จริงๆแล้ว Floki ได้ประกาศไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2024 แล้ว ว่าจะทำการ์ดเดบิตนี้ และการ์ดใหม่ในครั้งนี้ทำให้สกุลเงินดิจิตอลได้ก้าวข้ามจากแวดวงนักเก็งกำไร สู่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน คุณสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายๆแค่สแกนการ์ด ซึ่งจะช่วยขยายขอบเขตในการใช้งานการชำระเงินได้มากขึ้น
บัตรเดบิตนี้สามารถใช้ได้ในสหภาพยุโรป และ 31 ประเทศที่เป็นสมาชิกของข้อตกลงการค้าทั่วโลกของยุโรป สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบบัตรจริงและบัตรดิจิทัล รองรับการใช้งานทั้ง Visa และ Mastercard รองรับการเติมเงินด้วยสกุลเงินคริปโต 12 ชนิด เช่น Floki BTC ETH โดยมีค่าธรรมเนียมการเติมเงินอยู่ที่ 2% และค่าธรรมเนียมตั้งแต่แบบครั้งเดียว ไม่มีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม และมีขีดจำกัดการใช้ต่อวันอยู่ที่ 5,000 USDT แต่ต้องระวังว่าในออสเตรเลียอุตสาหกรรมคริปโตนั้นยังค่อนข้างซบเซา KPMG คาดการณ์ว่าในปีหน้าธุรกิจฟินเทคกว่า 7% อาจต้องปิดตัวลง โดยเฉพาะในด้านบล็อกเชน ที่คาดว่าใน 2 ปีข้างหน้าจำนวนบริษัทฟินเทคอิสระจะลดลงจาก 800 แห่ง เหลือเพียง 767 แห่ง โดยใน 60 แห่งปิดตัวลง 14% เกี่ยวข้องกับบล็อกเชน
And at the moment, what happens is there's a whole lot of bottlenecks caused by the big four that make it really, really hard for Australians to buy cryptocurrencies.
KPMG กล่าวว่าบริษัทบล็อกเชนกำลังถดถอย และ AI ได้แย่งความสนใจไปมากมาย แต่ข่าวดีก็คือครับ ETF สินทรัพย์ดิจิทัลของ Bitcoin ได้รับการอนุมัติ และมีความคาดหวังจะลดอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจจะจุดไฟให้กับอุตสาหกรรมคริปโตในครั้งนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามครับที่ออสเตรเลียกลับถูกกดดันด้วยนโยบายที่เข้มงวด เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ASIC ได้เสนอให้บริษัทคริปโตส่วนใหญ่ต้องได้รับใบอนุญาตทางการเงิน และต้องการให้ผู้ดำเนินการตู้ ATM คริปโตลงทะเบียนกับ AUSTRAC ติดตามการทำธุรกรรมและดำเนินการ KYC คุณคิดว่านโยบายที่ตึงเกินไปแบบนี้จะทำให้อุตสาหกรรมเติบโตได้จริงหรือไม่
กระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลสหรัฐได้โพสต์ใน X ว่าด้วยงบประมาณไอที 100,000 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในแต่ละปีกลับมี 80% ที่ถูกใช้ไปกับการบำรุงรักษาระบบเก่าๆ ที่ล้าสมัย และระบบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เสียเงิน แต่ยังเป็นเหมือนบุฟเฟ่ฟรีสำหรับแฮกเกอร์อีกด้วย แซม ออสแมน CEO ของ OpenAI ได้โพสต์ว่าบริษัทประเมินความต้องการของโซล่าต่ำเกินไป และอาจต้องใช้เวลาในการทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงโมเดลนี้ได้ เขายังกล่าวว่าบริษัทกำลังมองหาวิธีการเพื่อขยายการเข้าถึงให้เร็วที่สุด ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ข่าวการเงินเกาหลีใต้ เนื่องจากผลกระทบจากการพิจารณาคดีถอดถอนประธานาธิบดีพรรคประชาธิปไตยร่วม ได้เสนอให้เลื่อนการจัดเก็บภาษีผลกำไรจากการขายคริปโตไปจนถึงปี 2027 ซึ่งอาจจะไม่ผ่านการพิจารณาคดีในสภาผู้แทนราษฎร ในตอนนี้มีแนวโน้มว่าทางการจัดเก็บภาษีอาจจะเริ่มต้นในวันที่ 1 มกราคม 2025 ตามกำหนดการเดิม แพลตฟอร์มการชำระเงินแบบกระจาย Slash เมื่อคืนนี้ได้ประกาศใน X ว่า บัตรเครดิตคริปโตที่มีการควบคุมของญี่ปุ่นหรือ Slash Card กำลังเปิดตัว ซึ่งจะเพิ่มทางเลือกใหม่ในการชำระเงินในวงการคริปโต เอลซัลวาดอร์กำลังเจรจากับ IMF โดยมีแผนจะทำให้บริษัทต่างๆ รับชำระการเงินด้วย Bitcoin จากการบังคับเป็นสมัครใจ เพื่อแลกกับการกู้เงิน 1.3 พันล้านดอลลาร์ รายงานกล่าวว่า การย้ายครั้งนี้อาจช่วยเสริมการทำงานของธนาคารโลก และธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งอเมริกา ซึ่งจะเพิ่มวงเงินเป็น 2,000 ล้านดอลลาร์ โดยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มให้เป็น 3.3 หมื่นล้านดอลลาร์
เอาเลยครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การคัดกรองข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองแร่ มีทั้งข่าวสารอัปเดตและรายงานเชิงลึก ถ้าคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า ยินดีต้อนรับครับ ฝากกดแชร์กดติดตาม และคุณยังสามารถมาพบกับเราได้ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ รับเคล็ดลับความมั่งคั่งของสมาชิก และมาร่วมมั่งคั่งไปพร้อม ๆ กับเราในตลาดนาทีนี้ เพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สินของตัวเอง แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ